สวัสดีครับ วันนี้ EPS พามาดูวิธีเปลี่ยนฟิล์ม กระบอกความร้อนลูกยางความร้อนนะครับผมของปรินเตอร์ brother นะครับ L3560 นะครับผม อาการก็คือปริ้นออกมานะครับ ปริ้นออกมากระดาษเป็นรอยนะครับ กระดาษเป็นรอยนะครับนี่ครับกระบอกความร้อนขาดนะครับ ถ้าเราเอามือลูบมันจะติดมือเราออกมาเลยนะครับ อาการ กระบอกความร้อนขาดนะครับ หรือว่าลูกยางความร้อนขาดนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูวิธี รื้อเปลี่ยนกันเลยนะครับ ก็ทำการหันหลังเครื่องมานะครับ นี่นะครับ หันหลังเครื่องมาก็จะ เห็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ถอดถาดกระดาษออกเลยนะครับ แล้วก็สไลด์ ถาดดูเพกนะครับ ผม ถอดออกเลยนะครับ แล้วก็ ถอดฝานะครับ ฝาหลังนะครับ เนี่ยครับ มันจะเป็นกิ๊บล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ ดึงออกได้เลยนะครับ มันจะเป็นกิ๊บล็อกแบบ นะครับ ตัวนี้ เหมือนก้ามปูนะครับ ล็อกไว้นะครับ ทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็สไลด์ออกนะครับ ก็จะเอาออกได้ง่ายๆนะครับฝาด้านหลังนะครับ แล้วก็ ขันน็อตนะครับ ขันน็อตหนึ่งตัวตรงนี้นะครับ ขันน็อตเพื่อที่เราจะ เปิดฝาหลังนะครับ ด้านซ้ายนะครับ เราจะไม่ถอดออกหมดนะครับ แค่เปิดออกนะครับ นี่ครับ เปิดแค่นี้พอนะครับ แค่นี้พอนะครับผม ต่อไปก็ทำการขันน็อตหนึ่งตัว หนึ่งตัวที่จุดนี้นะครับ เพื่อเราจะเอาฝาครอบตรงนี้ออกนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ ผมก็ทำการขันน็อตนะครับ นี่นะครับพอเราขันน็อตออกแล้วนะครับ เราจะเอาฝาครอบตัวนี้ออกได้นะครับ ลืมบอกไปนะครับ ให้ถอดฝา ตัวนี้ออกด้วยนะครับ จะถอดฝาตัวนี้ออกต้องถอด ฝาครอบฝั่งนี้ออกก่อนนะครับ นี่ครับ เราขันน็อตแล้วเราจะถอดฝาครอบออกได้นะครับ ง่ายๆนะครับ นี่ครับ ฝาครอบนะครับ ฝาครอบออกนะครับ แล้วก็ถอด ตัวนี้นะครับ ตัวเซ็นเซอร์นะครับนี่ครับ แล้วก็สไลด์ออกนะครับ พอเราสไลด์ชุดนี้ออกแล้วนะครับ ก็ มาเอาฝา นะครับ ฝาตัวนี้นะที่เราขันน็อต ออกเมื่อกี้นะครับ เอาออกได้นะครับ แล้วทีนี้ให้เรา ปลดสายนะครับปลดสายของชุดความร้อนนะครับ จุดนี้นะครับปลดออกเลยนะครับ นะครับปลดออกมาเลยนะครับ แล้วก็สองเส้นนี้นะครับ ก็ทำการปลดเลยนะครับ นี่ครับผมแล้วก็ขันน็อต ชุดความร้อนนะครับ ที่จุดนี้1ตัวนะครับ แล้วก็ด้านในอีก1ตัวนะครับก็ทำการขันน็อตเลยนะครับ นี่นะพอเราขันน็อตที่จุดนี้1ตัวแล้วก็ข้างในอีก1ตัวนะครับออกแล้วเราจะสามารถสไลด์ ชุดความร้อนออกมาได้นะครับ ง่ายๆเลยนะครับนี่ ก็สามารถสไลด์ ชุดความร้อนออกมาได้ง่ายนะครับ เห็นไหมครับนี่มันขาดนะครับ ที่เป็นรอยเมื่อกี้นะครับ ที่กระดาษเป็นรอยนะครับ พิมพ์ออกมากระดาษเป็นรอยนะครับเห็นไหม นี่ครับผม ก็รอยนี้เลย กระบอกความร้อนนะครับขาดนะครับ เราจะถอดนะครับก็ให้เรา ขันน็อต ตัวนี้นะครับ1ตัวนะครับแล้วก็ฝั่งนี้อีก1ตัวนะครับเพื่อที่จะเอาฝาครอบตัวนี้ออกนะครับ เพื่อที่เราจะถอด ลูกยางความร้อนออกได้นะครับแล้วก็สปริงปลดสปริงที่จุดนี้แล้วก็ จุดนี้นะครับ ปลดสปริงแล้วก็จะ ปลดชุดความร้อนออกลูกยางความร้อนออกได้นะครับ นี่ครับมันก็จะออกได้ง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็ ยกออกได้ง่ายๆเลยนะครับ ตัว ลูกยางความร้อนผมก็จะเปลี่ยนนะครับเห็นไหมครับมันยับแล้วนะครับ ก็วางไว้ก่อนนะครับเราก็ไปหา อะไรตัวใหม่มาเปลี่ยนได้เลยนะครับ เดี๋ยวแยกไว้ก่อนก็ได้นะครับตัวนี้ แยกไว้ก่อนนะครับ นี่ครับผมอันนี้ก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกันนะครับก็ทำการ ถอดนะครับ น็อต1ตัว2ตัวนะครับก็ทำการถอดเลยนะครับ นี่ ฝั่งนี้เหมือนกันนะครับ เปลี่ยนฝาครอบนะครับ แล้วก็ปลดสายนะครับ2เส้นนะครับ นี่ปลดสายสองเส้นนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งอีกเส้นหนึ่งก็จะอยู่ฝั่ง นี้นะครับ ต้องถอด ไล่สาย ตัวนี้ออกก่อนนะครับ นี่ครับ ถอดฝาตัวนี้ออกนะครับ จะมีน็อตอีกหนึ่งตัวนะครับนี่ ขันน็อตออกนะครับ ก็จะถอดฝาครอบตัวนี้ออกได้นะครับ ค่อยๆทำนะครับ จริงไม่ยากนะครับค่อยๆดูคลิปแล้วก็ค่อยๆทำไป นะครับ แล้วก็ปลดสายนะครับสายเส้นหนึ่งนะครับ ปลดสายออกแล้ว <coughs> เราจะยก กระบอกความร้อนออกได้ง่ายๆเลยนะครับเห็นไหม ทีนี้เราก็ไปเอากระบอกตัวใหม่มาเปลี่ยนเลยนะครับ เดี๋ยวผมไปหากระบอกตัวใหม่ก่อนนะครับ นี่นะครับของใหม่นะครับ ได้มาแล้วนะครับ บอกความร้อนนะครับสนใจ อะไรก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับ ใส่บูทก่อนนะครับแล้วก็ใส่บูทเหล็กนะครับ เสียบ เฟืองนะครับ แล้วก็ดัดเหล็กนะครับให้มันล็อกไว้นะครับ พอใส่แล้วก็ดัดเหล็กนะครับ ให้เหล็กมันล็อกไว้นะครับตรงนี้ ดัดออกข้างไหนข้างหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ ให้ดูชัดๆนะครับ นี่ แล้วก็ เสียบ แกน หลอดความร้อนนะครับหลอดแก้วหลอดความร้อนนะครับเสียบเข้าไป เสียบเข้าข้างนี้นะครับ นี่แล้วก็มาดูฝั่งนี้นะครับก็ ใส่บูท เข้าไปนะครับ เสียบบูทเข้าไปแล้วก็ใส่บูทตัวนี้เข้าไป นี่ครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับผม ทีนี้เราก็วางให้ตรงนะครับ ก่อนที่เราจะ ใส่เข้าไปเราเช็คว่ามันมีหมึกแห้งเกาะติดฟันตรงนี้ไหมนะครับ นะครับตรงเล็บตรงนี้ครับ ตัว ประคองกระดาษนะครับตัวนี้ ถ้ามีก็ขูดออกนะครับ โอเคแล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ ใส่เข้าไปเบาๆนะครับมือเบาๆ นะครับมือเบาๆค่อยๆทำนะครับ ไม่งั้นมันจะเจอเล็บตัวนี้จิกนะครับ นี่ก็เข้าแล้วนะครับ ค่อยๆทำนะครับ นี่ครับผมทีนี้เราก็เสียบสาย นะครับเสียบสายคืนนะครับสายที่เรา ถอดออกนะครับ ก็ทำการเสียบนะครับ เสียบคืนเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็เสียบคืนนะครับ บางทีกล้องมันก็ไม่โฟกัสนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับผมก็ ใส่ฝาครอบคืนนะครับ ฝาครอบที่เราถอดออกนะครับ ฝาครอบที่เราถอดออกก็ใส่คืนนะครับ แล้วก็ไล่สายนะครับ นี่ครับแล้วก็ไล่สายกลับนะครับ ตัวนี้หลุดไม่เป็นไรนะครับใส่ไม่ได้นะครับ สามารถใส่ไม่ได้นะครับหลุดไม่เป็นไรนะครับ หลุดอีกแล้ว โอเคเดี๋ยวเราไล่สายอะไรให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทำการไล่สายก่อนนะครับ นี่นะครับพอเราไล่สายเสร็จ เรียบร้อยนะครับเราก็ มาใส่ตัว ฝาครอบนะครับ ฝาครอบไอตัว หลอดแก้วความร้อนนะครับนี่ครับก็ใส่ให้ตรงล็อกนะครับ แล้วก็ขันน็อตนะครับ1ตัวนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็ทำการใส่ ฝาครอบนะครับ เสียบ เข้าไปนะครับ ก็ดูรูน็อตเป็นหลักนะครับ ใส่ให้ตรงนะครับ มันจะติดตรง นี้ มันจะติดตรงไอ้ สายนะครับ ตรงนี้นะครับ นะครับ ให้มันเข้า ล็อกนะครับ นี่ครับ พอเข้าล็อกแล้วมันก็จะเข้าได้ง่ายนะครับ แล้วก็ขันน็อตนะครับผม นี่นะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับผม นะครับ ตรงนี้ก็ขันน็อตเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็เอา ยางความร้อนนะครับของเรานะครับ ก็ถอดตัวเก่าออกนะครับ ถอดตัวเก่าออกนะครับ เอาตัวใหม่มาใส่นะครับ นี่นะครับ ตัวใหม่ <coughs> สีไม่เกี่ยวนะครับ สีนะครับผม คุณภาพเหมือนกันนะครับผม สีไม่เกี่ยวนะครับ ใส่ฝั่งไหนก็ได้นะครับ ซ้ายขวานะครับ หมายถึงว่าไอตัวแกนมันนะครับ นี่ครับ ก็ใส่แบบนี้นะครับ แล้วก็มาเสียบลงตรงนี้นะครับ อันนี้มัน สีแล้วแต่โรงงานเขาจะทำมานะครับผม แต่ว่า ตัวลูกยางมันดี เนื้อยางดีนะครับผม เนื้อยางดีเหมือนกันนะครับ กับของแท้นะครับ โอเคนะครับผม ทีนี้พอเราใส่แบบนี้แล้วเราก็ นะครับ หมุนมันนะครับ แล้วก็ลงนะครับ สปริงก็ นะครับ แล้วก็ไปเกี่ยวสปริงนะครับผม นะครับ ใส่สปริงเข้าไปก็เป็นอัน เสร็จ เรียบร้อยนะครับผม ก็แค่นี้นะครับ เกี่ยวสปริงเข้าไปก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ง่ายๆนะครับผม ไม่ยากนะครับผม นี่นะครับผม ก็ลองไปทำกันดูนะครับ นี่ก็ ทำให้ดูประมาณนี้นะครับผมก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ พอใส่สปริงเสร็จแล้วก็ ใส่ฝาครอบตัวนี้ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ประกอบเข้านะครับ ประกอบเข้าก็สไลด์เข้าแล้วก็ขันน็อตเสียบสายอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ง่ายๆนะครับผม โอเคครับผม อันนี้ก็คลิปก็ยาวเกินไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ